เสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด MHz
รายการพิเศษเกาะติดเลือกตั้ง หกสิบเก้า และการออกเสียงประชามติ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดลำปาง FM เก้าสิบเจ็ด MHz สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
เสียงโมเรานั้นสำคัญ เสียงที่คอยชี้ทาง อย่าให้ใครมา
เสียงของเรานั้นสำคัญ อย่าให้ใครมาชี้นำ มาเถิดนะ มาใช้สิทธิ์ ใช้เสียง เลือกตั้งสสไปด้วยกัน เลือกคนที่รัก เลือกพรรคที่ใส่ใจ วันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อ รับบัตรเลือกตั้ง สาม ใบ กากบาทเท่านั้น สีเขียว บัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง สีชมพู บัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ สีเหลือง บัตรออกเสียงประชามติ สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปาง สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ สาม กรมประชาสัมพันธ์
มีไผสักคนก่อ และไผคือคนคนนั้น ไผที่หูจริงและก็หูใจ หูจักประเทศไทยได้ดีกว่าไผ เสียงของเขานั้นสำคัญ เสียงที่ก่อให้จี้ตา บ่ได้ให้ไผมาจี้นำใจ สิทธิ์ใจเสียงเขานำตา มาเตอะมาเฮามาเฮามาออกมาใจสิทธิ์ไปด้วยกันเลือกไปคนนั้นมาญะการฮือหมู่เฮา คนที่เฮาฮักที่หวังพึ่งพิงใครให้เขา นั้นฮักเมืองไทยเหมือนกัน มาเตอะมาเฮามาเฮามาออกไปใจสิทธิ์ไปใจเสียงนึกอนาคตคือมันงดงามบ่ดีให้เสียงหมู่เฮาดังอยู่กันในฝันรวมมือกัน เลือกสสนั้นคือบ้านเฮา มาเตอะมาเตอะมันเป็นเรื่องสำคัญวันที่แปดกุมภาหมู่เฮามีนัดกันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงแลงวันนี้ต้องแน่นบ่ใจและต้องเลือกตั้งหนึ่งเสียงของท่านบ่ใช่แค่กระดาษต้องเลือกคนฉลาดไปทำงานฮือเฮาใครชอบไผก็บ่มีใครคัดกากบาทฮือชัดวัดกันที่นโยบายเลือกคนที่ฮักและก็พรรคที่ใส่ใจบ่ได้ลืมเอาไปเนอบัตรประชาชนน่ะโหลดแอปสมาร์ทโหวตพอได้กูเลือกแปดกุมภาพันธ์ปะกันเด้อทุกคน มาเตอะมาเฮามาเฮามาออกมาใช้สิทธิ์ไปด้วยกันเลือกไปคนนั้นมายะการฮือหมู่เฮา คนที่เฮาฮักที่หวังพึ่งพิงใครให้เขานั้นฮักเมืองไทยเหมือนกัน มาเตอะมาเฮามาเฮามาออกไปใช้สิทธิ์ไปใช้เสียงนึกอนาคตคือมันงดงามบ่ดีเสียหมู่เฮาดังอยู่กันในฝันร่วมมือกัน เลือกสสนั้นคือบ้านเฮา
สวัสดีเจ้า นำคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการพิเศษเกาะติดเลือกตั้งหกเก้าและการออกเสียงประชามติ สวทลำปาง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด MHz อยู่กับข้าเจ้าชุติการเหล่าชัยเจ้า ฮับหน้าที่ดำเนินรายการในช่วงของรายการพิเศษเกาะติดเลือกตั้งหกเก้าและการออกเสียงประชามติวันนี้ อู้ถึงเนาะต้องบอกย้ำทุกวันนะ จนกว่าจะเลือกตั้งแล้วนะคุณผู้ฟังเจ้าเนาะกับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น ในวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี้ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงแลงฮับบัตรสามใบเนาะ ถ้าเลือกสส ฮับบัตรสองใบอันนั้นถูกต้องกากบาทอย่างเดียวนะทุกอย่างกากบาทอย่างเดียวแม้แต่ว่าการออกเสียงประชามติ ก็ต้องกากบาท จะเห็นชอบบ่เห็นชอบหรือจะได้กากบาทต่ออันนะก็จะมีในช่องคือทำเครื่องหมายกากบาทเนาะเออหลายคนบ่เข้าใจเครื่องหมายกากบาทอย่างกับเครื่องหมายคูณนะเออนี่ยกตัวอย่างคือหันภาพชัดเจนเนาะกากบาทกากบาทอู้ต่อกากบาทเออเนาะเออแล้วจะเป็นจะได้กากบาทเอ๊ะนี่นะ อ่ะนึกง่ายๆก็คือภาพจำของหลายๆคนอ๋อกากบาทที่เป็นเครื่องหมายคูณท่านกะอีนะอันนะอย่างเดียวกันเป็นเลยฮ้องว่ากากบาทเนอะคุณผู้ฟังเจ้า เลือกคนที่ชอบเลือกพรรคที่ใส่ใจเนาะ ในการที่จะไปทำหน้าที่แทนเฮานะในการเลือกตั้งครั้งนี้เนาะสิบขั้นตอนในการเลือกสส อืม เราจะต้องเตรียมพร้อมจะได้พ่องอีนะกับการเลือกตั้งในครั้งนี้ตลอดถึงการออกเสียงประชามติตัวนะคุณฟังเจ้า สิบ ขั้นตอนการใช้สิทธิเลือกตั้งสสพร้อมการออกเสียงประชามติในวันเลือกตั้ง ขั้นตอนที่ หนึ่ง ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์ ขั้นตอนที่ สอง เตรียมตัวก่อนเข้าคูหา ขั้นตอนที่ สาม แสดงตนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสขั้นตอนที่ สี่ รับบัตรเลือกตั้งสสและลงลายมือชื่อที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง ขั้นตอนที่ ห้า เข้าคูหา ลงคะแนนเลือกตั้งสสขั้นตอนที่ หก หย่อนบัตรเลือกตั้งสสลงหีบบัตรเลือกตั้ง ขั้นตอนที่ เจ็ด แสดงตนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ ขั้นตอนที่ แปด รับบัตรออกเสียงประชามติ และลงลายมือชื่อที่ต้นขั้วบัตรออกเสียงประชามติ ขั้นตอนที่ เก้า เข้าคูหาออกเสียงประชามติ ขั้นตอนที่ สิบ หย่อนบัตรประชามติ และออกจากที่เลือกตั้ง สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดลำปาง สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ สาม กรมประชาสัมพันธ์
มีไผสักคนบ่ผู้ใดคือคนคนนั้น ไผที่ฮู้จริงและก็ฮู้ใจ ฮู้จักประเทศไทยได้ดีกว่าไผ เสียงของเฮานั้นสำคัญ เสียงที่คอยชี้ทางบ่ให้ไผมาชี้นำใส่สิทธิ์ใส่เสียงเฮานำทาง มาเด้อมาเฮามาเฮามาออกมาใส่สิทธิ์นำกันเลือกให้คนนั้นมาเฮ็ดงานเพื่อหมู่เฮา คนที่เฮาฮักที่หวังพึ่งพิงให้ต่อเขานั้นฮักเมืองไทยคือกัน มาเด้อมาเฮามาเฮามาออกไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงเลือกอนาคตให้มันงดงามอย่าให้เสียงหมู่เฮาดังอยู่แค่ในฝันร่วมมือกัน เลือกสสนั้น ให้บ้านเฮา มาเด้อมาเด้อมันเป็นเรื่องสำคัญวันที่แปดกุมภาหมู่เฮามีนัดกันตั้งแต่แปดโมงเช้าฮอดห้าโมงแลงมื้อนี้ต้องเน้นอย่าแม่เล่นต้องเลือกตั้งหนึ่งเสียงของเจ้าบ่แม่นแค่กระดาษต้องเลือกคนฉลาดไปเฮ็ดงานให้เฮาฮักไผมักไผก็บ่ต้องมีขัดกากบาทให้ชัดวัดกันที่นโยบาย เลือกคนที่ฮักและก็พรรคที่ใส่ใจ อย่าลืมออกไปเด้อบัตรประชาชนแหมโหลดแอปสมาร์ทโหวตเบิ่งได้ทุกเรื่องแปดกุมภาเจอกันเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเฮามาเฮามาออกมาใส่สิทธิ์นำกันเลือกให้คนนั้นมาเฮ็ดงานเพื่อหมู่เฮา คนที่เฮาฮักที่หวังพึ่งพิงให้ต่อเขานั้นฮักเมืองไทยคือกัน มาเด้อมาเฮามาเฮามาออกไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงเลือกอนาคตให้มันงดงาม อย่าให้เสียงหมู่เฮาดังอยู่แค่ในฝันร่วมมือกัน เลือกสสนั้น ให้บ้านเฮา
อนาคตลำปางอยู่ในมือห่าวเจ้าเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลงคะแนนประชามติต่อรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ออกไปใจสิทธิ์ใจเสียงกันเน้อคุณผู้ฟังเจ้า หูก่อนที่จะใช้สิทธิ์ซึ่งต่างกกต.ลำปางเจ้าเจิญจวนประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และ ลงคะแนนประชามติต่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เจ้านายทองเนตรดูใจผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำปางอู้ว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำปางได้เตรียมความพร้อม ในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงประชามติ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในทุกด้านบ่ว่าจะเป็นด้านสถานที่บุคลากรและระบบอำนวยความสะดวกเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถออกไปใช้สิทธิ์ได้อย่างสะดวกโปร่งใสและเป็นไปตามกฎหมายพร้อมกันนี้ได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวลำปางกู้คนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในและออกเสียงประชามติในวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนื่องจากการใช้สิทธิ์ของประชาชนถือเป็นรากฐานสำคัญของระบอบประชาธิปไตยเจ้าและก็เป็น เอ่อ เป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมในการกำหนดอนาคตของประเทศโดยในส่วนของการกำหนดการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติกำหนดให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าสำหรับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสสในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับผู้ที่ได้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไว้ทั้งในเขตและนอกเขตเลือกตั้งขณะที่การเลือกตั้งทั่วไปและการออกเสียงประชามติรวมถึงการออกเสียงประชามตินอกเขตเลือกตั้งกำหนดจัดขึ้นในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีภารกิจในวันเลือกตั้งทั่วไป วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขตใดตามสถานที่ที่ได้กำหนดบ่ว่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอเมืองลำปาง หอประชุมอำเภอแจ้ห่ม หอประชุมจำปาแดด อำเภอแม่เมาะ และก็หอประชุมโรงเรียนเถินวิทยาเจ้า ในส่วนของสถานที่ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส จังหวัดลำปาง แบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่เขตเลือกตั้งได้แก่ เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง ณ หอประชุมโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเขลางนคร อำเภอเมืองลำปาง เขตเลือกตั้งที่สอง ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอแจ้ห่ม และเขตเลือกตั้งที่สาม ณ หอประชุมชมพูเทศบาลเมืองเขลางนคร และเขตเลือกตั้งที่สี่ ณ หอประชุมรัตนปัญโย โรงเรียนเถินวิทยาเจ้า ประชาชนทั่วไปผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านตามปกติและบ่ได้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า ขอฮื้อไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและออกเสียงประชามติพร้อมกันในวันที่แปดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่เนาะ ก็คืออ่าในทะเบียนบ้านของตัวเก่านะเนาะ ณ หน่วยเลือกตั้งเฮาก็มาร่วมกันเนาะ กำหนดทิศทางอนาคตของประเทศเจ้า ตามที่ท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำปางนายทองเนตรดูใจได้ออกมาเจิญจวนเนาะ ว่าอนาคตลำปางเนี่ยอยู่ในมือของหมู่เฮาผู้คนในการเลือกตั้งสสหกเก้าและการลงคะแนนออกเสียงประชามติต่อรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้ออกไปใช้สิทธิ์กันนักๆเน้อกันบ่ได้นักๆกู้คนนะสำหรับคนที่มีสิทธิ์มีเสียงเนาะคุณผู้ฟังเจ้าฝากไว้ตัวแล้วก็เวลาเฮาไปก็ห้ามลืมบัตรแสดงตัวตนที่จะใจยืนยันว่าอันนี้นี่คือเฮาแต้ๆนะบ่มีไผสวมสิทธิ์บ่มีใครที่จะไปยื่นแทนเฮาเนี่ยเฮาไปด้วยตัวเก่าอันนี้คือหลักฐานแสดงตัวตนไอ้ต้องใจเนาะบ่ว่าจะเป็นพาสปอร์ตก็ใจได้ใบขับขี่ก็ใจได้บัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุยังใจได้เลยคุณผู้ฟังตลอดถึงแอปพลิเคชันไทยดี ดี แอล ที เนาะ อ่า คิว อาร์ License เนาะหรือว่าบัตรของผู้พิการนะในเรื่องของบัตรที่เป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนาะดิจิทัลต่างๆเนี่ยใจได้คือมีรูปหน้าเฮามีเลขสิบสามหลักที่เป็นเลขประจำตัวประชาชนของเฮานะเจ้าบ่ได้ลืมนะพี่น้องเจ้าลำปางกู้คนเจ้าอนาคตลำปางอยู่ในมือเฮาในการเลือกตั้งสสหกเก้าและการลงคะแนนเนาะการลงคะแนนที่ถือว่าเป็นการออกเสียงไม่ใช่ลงคะแนนนะคือการออกเสียงประชามตินะเจ้าเนาะเข้าคูหากากบาทอย่างเดียวบัตรทุกบัตรเนี่ยกากบาทนะคุณผู้ฟังเจ้า
รายการพิเศษเกาะติดเลือกตั้ง หกเก้า และการออกเสียงประชามติ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดลำปาง FM เก้าสิบเจ็ด MHz สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
เสียงหมู่เรานั้นสำคัญ เสียงที่คอยชี้ทาง อย่าให้ใครมาชี้
เสียงของเรานั้นสำคัญ อย่าให้ใครมาชี้นำ มาเถิดนะ มาใช้สิทธิ์ ใช้เสียง เลือกตั้งสสไปด้วยกัน เลือกคนที่รัก เลือกพรรคที่ใส่ใจ วันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อ รับบัตรเลือกตั้ง สาม ใบ กากบาทเท่านั้น สีเขียว บัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง สีชมพู บัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ สีเหลือง บัตรออกเสียงประชามติ สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปาง สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ สาม กรมประชาสัมพันธ์
มีไผสักคนบ่ผู้ใดคือคนคนนั้น ไผที่ฮู้จริงและก็ฮู้ใจ ฮู้จักประเทศไทยได้ดีกว่าไผ เสียงของเฮานั้นสำคัญ เสียงที่คอยชี้ทางบ่ให้ไผมาชี้นำใส่สิทธิ์ใส่เสียงเฮานำทาง มาเด้อมาเฮามาเฮามาออกมาใส่สิทธิ์นำกันเลือกให้คนนั้นมาเฮ็ดงานเพื่อหมู่เฮา คนที่เฮาฮักที่หวังพึ่งพิงให้ต่อเขานั้นฮักเมืองไทยคือกัน มาเด้อมาเฮามาเฮามาออกไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงเลือกอนาคตให้มันงดงามอย่าให้เสียงหมู่เฮาดังอยู่แค่ในฝันร่วมมือกัน
เลือกสสนั้น ให้บ้านเฮา
มาสร้างอนาคตด้วยกันนะเจ้าเนาะทำให้เป็นท้องว่าการเลือกตั้งโปร่งใสสุจริตเป็นธรรมเจ้าเขาต้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงสำหรับคนที่มีสิทธิ์มีเสียง สิบแปด ปีบริบูรณ์เนาะหลายคนอาจจะใช้สิทธิ์ใช้เสียงเตื้อแรกเนาะอาจจะตื่นเต้นและท่านท่านผู้ฟังท่านอื่นๆนี่นะอ่าบางคนนี่โอ้เลือกตั้งมาบ่ฮู้จักตะใดละอีนะก็ห้ามลืมบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรที่ต้องใช้แสดงตัวตนเฮานะเจ้าแล้วก็ทำให้ถูกต้องเนาะห้ามทำบัตรเสียเด็ดขาดนะถือว่าผิดกฎหมายเลือกตั้งเลยนะเจ้าก็คือต้องกากบาทได้อย่างเดียวต่ออันมาฟังท่านป้อเมืองของเฮาเจ้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางก็ได้เจิญจวนนะพี่น้องชาวลำปางเนี่ยออกไปใจสิทธิ์ใจเสียงเลือกตั้งสสเนาะอ่าบ่ว่าจะเป็นอ่าแบบแบ่งเขตหรืออย่างต่างๆที่จะมีขึ้นนะอ่าหลายคนเนี่ยเตรียมพร้อมละว่าโอ้ก็อยากจะไปใจสิทธิ์ใจเสียงกันท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านวิวัฒน์อินไทยวงศ์นะเจ้าก็เลยเจิญจวนให้พี่น้องประชาชนทั้งสิบสามอำเภอของเฮาเนี่ยแปดกุมภาพันธ์นี้ณหน่วยเลือกตั้งและหน่วยออกเสียงประชามติที่ท่านมีรายชื่ออยู่ไปฟังเสียงท่านผู้ว่าเจิญจวนพี่น้องประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเจ้า
พี่น้องชาวจังหวัดลำปางที่รักทุกท่านครับกับผมนายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางวันนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดลำปางได้ออกมาร่วมใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและก็แบบแบ่งเขตนะครับที่จะมาถึงในวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี้และการเลือกตั้งครั้งนี้มีความพิเศษกว่าครั้งอื่นครับเพราะนอกจากจะเลือกสสทั้งแบบแบ่งเขตและก็แบบบัญชีรายชื่อแล้วเนี่ยเรายังต้องลงประชามติออกเสียงลงคะแนนนะครับที่จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่นะครับก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดลำปางได้ร่วมกันออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้ากันให้มากๆนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ
รายการพิเศษเกาะติดเลือกตั้ง หกเก้า และการออกเสียงประชามติ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดลำปาง FM เก้าสิบเจ็ด MHz สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
เสียงโมเรานั้นสำคัญ เสียงที่คอยชี้ทาง อย่าให้ใครมา
เสียงของเฮาคือพลังและก็เป็นเสียงที่สำคัญตัวในเจ้า วันนี้ในช่วงของรายการพิเศษเกาะติดเลือกตั้ง หกเก้า และการออกเสียงประชามติ สวทลำปาง FM เก้าสิบเจ็ด MHz คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังได้ จะได้บ่ตกข่าวนะ มีข่าวสารอย่างที่อัปเดตเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ย ก็จะมาอู้เอิญในแต่ละวันเนาะ ในช่วงนี้นะเจ้า บ่ายสองโมงครึ่งถึงสามโมงกับข้าเจ้าชุติการเหลาชัยเจ้า วันนี้ต้องนำรายการจากลาคุณผู้ฟังแต่เพียงเต้าอี้นะเจ้า วันพุธมาติดตามใหม่เนาะ บ่ายสองโมงครึ่งถึงสามโมงเจ้า ขอบคุณจ้านัก สวัสดีเจ้า
ปาปาดีดาปาปาปาดีดาดีดาปา ปาปาปาดีดาดีดาปา ใครสักคน ใครคือคนคนนั้น ใครที่รู้จริงและรู้ใจ รู้จักประเทศไทยได้ดีว่าใคร เสียงโมเรานั้นสำคัญ เสียงที่คอยชี้ทาง อย่าให้ใครมาชี้นำ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงเรานำทาง มาตานะเรามาตามาออกมาใช้สิทธิ์ไปด้วยกัน เลือกคนนั้นทำงานเพื่อหมู่เรา คนที่รักที่หวังพึ่งพิงให้ตัวเขา รักเมืองไทยเหมือนกัน มาตานะเรามาตามาเรามามาใช้สิทธิ์ใช้เสียง เลือกอนาคตให้มันงดงาม อย่าให้เสียงโม้เราดังแต่ในฝันร่วมมือกัน เลือกสสนั้น ให้เรินเรา
มาตะมานี่มันเป็นเรื่องสำคัญวันที่แปดกุมภาโมเรามีนัดกันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นวันนี้ต้องแน่นอย่าเล่นเล่นต้องเลือกตั้งหนึ่งเสียงของท่านไม่ใช่แค่กระดาษต้องเลือกคนชั้นลาดไปทำงานเพื่อเรารักใครชอบใครก็ไม่มีคัดกากบาทให้ชัดวัดกันที่นโยบายเลือกคนที่รักแล้วก็พรรคที่ใส่ใจอย่าลืมเอาไปหน้าบัตรประชาชนโหลดแอปสมาร์ทโวตแล่ได้ทุกเรื่องแปดกุมภาเจอกันนะทุกคน
มาตานะเรามาตามาออกมาใช้สิทธิ์ไปด้วยกัน เลือกคนนั้นทำงานเพื่อหมู่เรา คนที่รักที่หวังพึ่งพิงให้ตัวเขา รักเมืองไทยเหมือนกั น มาตะนะเรามาตะมาเรามามาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกอนาคตให้มันงดงาม อย่าให้เสียงโม้เราดังแต่ในฝันรวมมือกัน เลือกสอสอนั้น ให้รันเรา ปาปาปาดีดาปาปาปาดีดาดีดาปา ปาปาปาดีดาดีดาปา ปาปาปาดีดาดีดาปา ปาปาปาดา
การเลือกตั้งที่ดีต้องซื่อสัตย์โปร่งใสและยุติธรรม ถ้าคุณพบเห็นการซื้อเสียง แจกของข่มขู่ หรือมีผลประโยชน์แลกคะแนนเสียง อย่าเก็บไว้คนเดียว เพราะนั่นคือการทุจริตเลือกตั้ง ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเท่ากับมีความผิด โทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี หรือปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งยาวถึง ยี่สิบ ปี หากพบเห็นการทุจริต หรือการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง สามารถแจ้งเบาะแสทุจริตการเลือกตั้งได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด และแอปพลิเคชันตาสับปะรด รายงานสถานการณ์ได้ทันที ผ่านข้อความ ภาพ เสียง หรือวิดีโอ เพื่อป้องปรามการทุจริตเลือกตั้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดาวน์โหลด